เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว
วันนี้มีขอนำเสนอ UgPhone เปิดบน iCloud นะครับ สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืน ถึงแม้ว่าปิดมือถือไปแล้ว ปิดคอมปิดเน็ตไปแล้ว ตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่ดีนะครับ เริ่มต้นราคา สิบ บาทเท่านั้นเอง ตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้ เอ็ม วี ไอ พี นะครับ เพราะว่าราคาจะแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มแค่ หนึ่ง เท่า แต่ว่าสเปคสูงกว่าถึง สาม เท่านะครับ โหลด ยู จี ใต้คลิปเลยครับ ฮะสวัสดีครับมิ Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Dragon Nest Classic นะครับผม อันนี้ผ่านเอ่อดัน Abyss งูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหมีมาเปิดกล่องให้ดูนะครับ แล้วก็จะให้ดูรอบหนึ่งได้เงินเท่าไหร่นะหมีลองไปนับขายของที่ได้แล้ว ตาหนึ่งประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ โกเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆที่แบบว่าอยากจะรวยยังไงก็พยายามมาโซโล่ให้ได้ ถ้าไม่ไหวก็ไปรับปาร์ตี้ก็ได้ครับ ตรงข้างหน้าทางเข้าอ่ะมันจะมีคนรับปาร์ตี้ เขาจะเขียน Abyss อ่ะ L L F H Abyss อะไรก็ว่าไปนะครับประมาณนี้ โอ้ โอ้โห แค่แก้วนี่หมีก็ได้ ยี่สิบ ล้านเลยครับ ยี่สิบ จี แล้ว แล้วก็ธนู ธนูทอง ธนูส้ม ประมาณ เก้า เก้า จี แต่ว่าไม่ธนูไซเบรัสนะครับ ถ้าธนูไซเบรัสนี่ ร้อย จี เลย เพราะนั้น step แรกหลังจากที่เพื่อนๆเลเวลสามสิบสอง แล้วสิ่งที่ควรทำก็คือต้องมาฟาร์ม Abyss ดันงูคนเดียวให้ได้ครับ เพราะว่ามาคนเดียวมาได้ของเต็มๆนะ นี่ตะกี้ได้เพจทองด้วย ได้เพจทองด้วยนะครับ ไปเปิดก็ไปขายได้ถ้าออฟดีอะ ทำโบโบออฟแอคแท็กอะไรอย่างเงี้ย cri rate final damage อะไรอย่างเงี้ยนะครับ สบายเลยนะครับ ไปยัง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  อ่าเดี๋ยวขออนุญาตบอกสำหรับคนที่ไม่ไหวอาจจะแบบเพิ่งเลเวลสามสองพอดีอะไรอย่างนี้นะครับอ่าเดี๋ยวนี่อันดับแรกกดขวาบนเลยครับ นี่เห็นปะเลือกแนว ไปแนวที่หนาแน่นครับ เพราะว่าหนาแน่นอันนี้ควรจะรับลงดันเยอะที่สุด เหมือนกันถ้าเกิดจะไปไซเบอร์รัสก็ควรจะต้องหาแนวเอ่อที่หนาแน่นด้วยนะครับ ไม่งั้นก็ไม่ได้เล่นแน่นอนอะ ประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวนี้อันนี้ขออนุญาตบอกรวมทุกอย่างเลย ตั้งแต่เลเวลสามสิบสองควรทำอะไรบ้างนะครับ หนึ่งวันถึงหนึ่งอาทิตย์ ถ้าเพื่อนๆทำตามที่หมีบอกเล่น ไอ ดี เดียวก็สามารถรวยได้นะ คือที่หมีลองเนี่ยหมีก็เล่น ไอ ดี เดียวหมีไม่ได้ปั๊มนะ เพราะว่าแบบหมีเล่นทุกเกมในประเทศไทยอยู่แล้วหมีไม่สามารถทำได้นะครับ แต่อะไรรู้อะไรหมีก็บอกทุกคนหมดอะอยากให้ทุกคนร่ำรวยนะครับ ถ้าใครขายจีรวยๆก็สามารถมา donate ได้นะครับยินดีสนับสนุนช่องได้ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของขายนะครับ เออแล้วก็การทำเซตเซอร์เบรัสครบเซตแบบสายฟรีสายเติมน้อยทำยังไงด้วยนะครับ ก็คือทำวิธีนี้แหละ ลงดัน Abyss เสร็จแล้วก็ไปลงไซเบรัสต่อครับ แล้วก็หาขยะมาขายเห็นปะเนี่ย ลูกแก้วบางอันเนี่ยมีได้เจ็ดสิบทองเลยเห็นไหมบางอันก็ยี่สิบอย่างถ้าเกิดเป็นของเก่าอย่างเงี้ย อย่างเอ่อ คันธนู ดันวัวหมีก็เอามาขายครับตีบวกหกแม่ก็ขายอยู่เอ่อสิบสองสิบสามนะครับ เวลาขายอะไรหมีแนะนำให้เพื่อนๆเช็คของก่อนเห็นไหมหมีจะมาเช็คราคาลูกแก้วก่อน นี่ราคาตลาดลูกแก้วนะครับของโนโมออฟเนี่ยมันจะอยู่ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่ ล้านเราก็เช็คราคาก่อน ของหมีได้แลออกตะกี้แลออกตะกี้นะครับ ก็ยี่สิบล้านบวกอะฟินฟินนะครับ อ่าเดี๋ยวมีขออนุญาตเอาของที่ขายไม่ออกครับ เราควรจะเอาของที่ขายออกไปขายก่อนนะ step แรกนะครับ อ่าและเมื่อถ้าเกิดเรามันออกมาจากดันเนี่ย มันจะลงขายไม่ได้เราต้องทำไงครับ เราก็ต้องเอาสแตมมาปลดครับ อันนี้สำหรับคนไม่รู้นะอ่ะเดี๋ยวมีกดให้ดูครับ แต่เพื่อนๆต้องดูราคาของนะ ถ้าเกิดแบบยี่สิบ สามสิบ ขึ้นไปอย่างเงี้ยเออค่อยใช้สแตมหนึ่งอันนี้คุ้มอยู่นะครับ ประมาณนี้ อ่ามีก็ขออนุญาตสแตมเสร็จเรียบร้อยมาพอสแตมเสร็จแล้วมันก็จะขึ้นเป็นเอ่อจุดแดงๆบนหัวนะครับ เราก็มาลง สบายครับ ว้าวสิบสองล้านต้องได้แล้วแหละนอๆเนี่ยมีขายพวกเนี้ยที่หมีลงลงมาวันนี้ไปลงดันงูสามรอบ แล้วก็ไปลงเซอร์เบรัสสองรอบแค่นี้หมีได้แน่ๆแล้ว สองร้อย จี อ่ะ เพราะนั้นสายฟรีสายเติมน้อยเล่นได้แน่นอน แต่อาจจะต้องแบบ step แรกคือฟาร์มดันงูโซโลให้ได้ก่อน Abyss เสร็จแล้วก็ไปหาปาร์ตี้ไปเซอร์เบรัส แล้วก็หาของมาขายครับ อ่า อาวุธส้ม สามสิบสอง อันนี้ไม่ได้เซอร์เบรัสที่หมี drop มานะ ถ้าเซอร์เบรัสต้องไป drop ดันเซอร์เบรัสหรือว่าสร้างเอานะครับจะราคาอยู่ที่ประมาณ แปด เก้า แปด เก้า ทองหมีก็ขายได้เห็นไหมคือตอนนี้ต้องบอกว่ารีบลงครับรวยลงนี่ตอนนี้โคตรรวยอ่ะบอกได้แค่นี้ อ่าแล้วก็บอก step สำหรับเอ่อสายที่ผู้เล่นมาใหม่ไม่ควรใช้ขวดสตีน่าทิ้งนะ รอมา สามสิบสอง ค่อยใช้ อ่ะเห็นไหมเพื่อนๆเห็นเอ่อตั๋วลงดันเซอร์เบรัสไหมครับ เราจะได้ตั๋วขาวจะขายอยู่สิบ แล้วเราเอาไปลงเซอร์เบรัสผ่านโนโมมันจะได้ตั๋วฟ้าแบบตะเกียตั๋วฟ้าจะขายอยู่ที่ สามสิบ โก ซึ่งหมีก็ขายอยู่ นี่เห็นไหมครับ ตัวสีฟ้าเนี่ยอันละ สามสิบ อันนี้แบบโนโม ถ้าผ่านดันงูมันจะการันตีได้หนึ่งอันแน่นอนครับ ต้องผ่าน Abyss นะ เห็นปะเนี่ยผ่านเอ่อธรรมดาเนี่ยได้เป็นตั๋วขาว สิบ โกหมีก็เอามาขายสบายครับ เพราะว่าหมีไม่ได้ใช้ขวดซีน่าหมีก็มาปั๊มดันงูเนี่ยหมีหมีได้มาตั้งสิบอัน สิบ อันเสร็จหมีก็ไปลงเอ่อเซอร์เบรัสสักสามรอบ เดี๋ยวยังไม่ค่อยว่างลงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าจะไปลงให้ครบเลยครับ เพราะว่าลงยังไงก็คุ้ม อืม อ่าต่อไปนะครับ วิธีดูรายสัปดาห์ว่าเราลงเน็ตไปเท่าไหร่กด O ครับ แล้วกดคำว่าเน็ตเห็นไหมมันจะมีบอกหมดเลย ก็อาทิตย์หนึ่งเพื่อนๆก็ควรจะลงให้ครบครับ มันของใครของมันนะมิโนทอก็มิโนทอเซอร์บรัสก็เซอร์บรัสนะครับ เพราะนั้นก็ ไปลงให้ครบครับ เออดันมิโนทอก็ของพวกส้มมันก็อันละเก้า เก้า เก้าทองอยู่แล้วแต่ขายไม่ค่อยเท่าไหร่แล้ว มันไม่ค่อยเร็วนะครับเพราะคนจะไปใส่เซอร์เบรัสกันหมดนะครับเซอร์เบรัสตอนนี้แพงมาก ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย ถ้าเป็นธนู ธนูหนึ่งร้อย อัพดาว artifact ยังไงครับ เอ้ย เกมอะไรวะ มันเยอะมาก อ่ะ เราสามารถมากดที่เอ่อ blacksmith ในการสร้างของได้ครับ เห็นไหมมันก็จะบอกบอกว่าให้เราหาเขี้ยวหาของแล้วก็หา tag เนี่ย เอามาสร้างอาวุธได้สร้างของได้ ซึ่งตรงนี้เราหาจากไหนก็คือการลุยด่านเซอร์เบรัสนั่นเองนะครับหนึ่งอาทิตย์ลงเลยครับห้ารอบ นี่เห็นไหมถ้าเกิดเรามาดูในของตลาดเราสามารถซื้อได้ แต่ว่ามีขออนุญาตแนะนำให้เพื่อนๆลงดันเซอร์เบรัสให้ครบก่อน แล้วบางทีมันจะมีโอกาส drop ของด้วยถูกไหมครับ ก็เราไปสร้างของที่เราไม่มีดีกว่า วิธีลงดันเซอร์เบรัสก็มาทางเหนือเลยครับ ทาง north ของเอ่อ map เซนนะครับ นี่แล้วเราก็เช็คด้วยอะไรยังลงไม่ครบก็ลงไปครับ ถ้ามิโนทอร์ต้องเป็น map เก่านะ ต้องเป็นเอ่อเมืองอะไรนะ เมืองสองมีลืมชื่อขออภัยนะครับ แต่แนะนำว่าอาทิตย์หนึ่งอย่างน้อยเซอร์เบรัสต้องครบนะ เพราะเซอร์เบรัสของแพงมาก และใครที่ไม่ลงเนี่ยหมีบอกเลยว่าพลาดครับ วิธีลงก็คือเนี่ยมามาตรงหมีเห็นมาแล้วก็ดูครับ เดี๋ยวจะมีคนนะที่เขาบอกเซอร์เบรัส normal เห็นไหมถ้าเขาขึ้นมาเออขีดหนึ่งขีดสองขีดหนึ่งถึงสี่ก็แปลว่าเขามีคนเดียวเพื่อนๆก็กดเข้าไปขอปาร์ตี้แค่นั้นเองครับเนี่ยเห็นนะนี่เขาก็ขึ้นอยู่เซอร์เบรัส normal นะครับอ่ะต่อไปนะครับ วิธีการ craft หินตีบวกนะเอ่อการเอาขนาดเล็กเป็นขนาดใหญ่ยังไงนะครับ ไปที่ blacksmith กดคำสั่งสามเห็นไหมครับ มันจะใช้เจ้า water เนี่ย ซึ่ง water ตรงนี้แลกกับ เอ็น พี ซี ได้ครับ แล้วก็ drop มาจาก monster นะเราสามารถเอาขนาดเล็กรวมเป็นขนาดใหญ่ได้ เพราะว่าของ สามสิบสองอ่ะ มันใช้หินม่วงใหญ่นะ เพราะนั้นเราต้องเอาหินม่วงเล็กมารวม อันนี้สำหรับคนไม่ทราบนะครับ อันนี้เดี๋ยวมีขออนุญาตไป solo Abyss เอ่อนากะนะครับ คนเดียวนะครับ ก็นี้วิธีเล่นนักธนูเผื่อใครจะเล่น แต่ถ้าถามว่าอาชีพง่ายสุดอะหมีให้พระ เพราะพระมันมีฮิว มันปักเสาไฟฟ้ามันวิ่งหนีได้เลยมันโกง แล้วก็ลองมาน่าจะเมอ Archer กับ Mage ไม่ค่อยต่างกันเนี่ยเนี่ย อันนี้หมีท่าตั้งป้อมยิงแรงครับ ยิงทีดอกละห้าพันอะคือการเล่น Bowmaster ข้อดีก็คือเรายิงไกลครับเนี่ยแหละปลอดภัย แต่ก็ต้องระวังนะบอสบอสบอสบางตัวมันเข้ามาหาเราเร็วอย่างเงี้ยอ่ะอย่างนากะเป็นต้นก็ต้องระวังสักนิดนึงนะครับ เพราะว่าโหมด Abyss มันก็ตบแรงแล้วมันตบทีเป็นพันอ่ะ เพราะนั้นก็ อย่าพยายามโดนบอสจะดีที่สุดครับ เออเอาเรียกเอาเรียกเอาเรียกเอาดีแน่นี่แน่ยิงให้ล้มครับนี่อันนี้หมีเล่นสาย attack ผสม magic นะ มันได้สอง skill มองไม่เห็นเลยวะอู้มันจะข่มขืนกูในพุ่มไม้ใช่ไหมนี่แน่นี่แน่กระโดดยิงกลางบานไปหนึ่งจังหวะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยกระโดดร้อยครับนี่ไม่โดนครับ ถอยมาครับ เอานี่ไปอเมตี้นี่คือสายเราสู้หนึ่งหนึ่งเก่งครับอ๋ออีกตัวมาครับเออ Abyss มันจะมีบอสสองตัวด้วยนะครับ ระวังสักนิดนึงนะ กระโดดถอยครับนี่กระโดดยิงหัวไปหนึ่งจังหวะครับ เอาไปเชี่ยอ้าวล้มไปหนึ่งตัวครับเหลืออีกตัวหนึ่งครับ Mercenary ก็ดี Mercenary มันจะมีท่าตีติดแข็งอะตัวมันจะแบบ ไม่เจ็บอะมันจะสวนได้นะครับ อือมาครับเจอกันหน่อยครับ เออกระโดดยิงครับ นี่กลางกระบาลไปถึงจังหวะนี้จังหวะสอง ล้มครับเรียบร้อยล้มอย่างนี้ก็ต้องเจอเจออะไรครับ ถ้าถ้าถ้ายังไม่มาแป๊บนึงนะครับ <laughs> ถอยก่อนถอยก่อน ใจเย็นๆโอ้ไอ้นี้ก็จะเอาหางเกี่ยวจะกินท่าเดียวนี่นะยิงขี้แตกล้มซะ เออเออยิงเข้าไปครับสี่ห้าจังหวะเอานี่ไปล้มแล้วเสร็จแล้วก็ต่อด้วยปืนใหญ่แทนทัมมาโด อ่ะ step แรกนะครับเพื่อนๆต้องโซโลดันให้ได้ก่อนเลยนะครับก็คือดันนากะดันงูที่หมีเล่นเนี่ยครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือถ้าเพื่อนๆโซโลได้เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันผ่านมันก็ได้ทองสองเลยครับเนี่ยเห็นไหมทองสองเลยแล้วก็เป็นในส่วนของดอกถ้าเพื่อนๆโชคดีได้โอ้ยแต่ว่าพยายามฆ่าได้เร็วหน่อยนะพยายามเอา rank S ให้ได้นะครับ และจริงๆแล้วเนี่ยพยายามเปิดของทองได้ส่วนใหญ่มันจะเป็นหินทอง พวกออฟถอยนะอันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยสามสิบล้านอันเนี้ยสามสิบ จี นะอันเนี้ยหมีพลาดโคตรเศร้าเลย อ่ะเผื่อใครมีคำถามอะไรหรืออยากให้ทำไกด์เรียวเกี่ยวกับ Dragon Nest Classic ก็ยินดีช่วยเหลือผู้เล่นทุกคนนะครับก็ถ้าเกิดทำตามที่หมีบอกก็ลงดันไซเบอร์รันแล้วก็ค่อยๆทำของไปอย่าเพิ่งไปสร้างนะลงแค่ครบก่อนแล้วขาดชิ้นไหนค่อยสร้างครับเพื่อนๆก็เพื่อนๆที่เป็นสายฟรีสายเติมน้อยก็จะสามารถมีไซเบอร์รัสครบเซตได้ ใส่เซเบรัสครบเซตก่อนในใน patch นี้ครับแล้วเดี๋ยวพอ patch ต่อไปเพื่อนๆจะเล่นง่ายเลยแล้วเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนเซตสี่สิบไปเรื่อยๆประมาณนี้นะครับ สี่สิบมันเซตอะไรวะหมีลืมว่ะ แต่เซตห้าสิบจำได้ว่าซีดากอนใช่ไหมครับประมาณนี้นะ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ